បងមកจะដល់ជប់នាងឯងចាំពឹបដល់ថ្មីបងមកដល់ជប់នាងឯងចាំពឹបដល់ថ្មីបងឃើញ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนโนแมะแซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับสู่ช่องสำราญ ดิงจา
ดิงจ้า
สวัสดีปีใหม่ไทย
ครับสงกรานต์สงกรานต์
หรือวันสงกรานต์ให้เฮงมันหมานสุขูสุคนเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย
อ่า
มาวันนี้พามากิน
กูเจอของแปลกแล้วเนี่ย
ตำ
กินได้เหรอวะ
ตำกล้วย
ไออันนั้นน่ะไม่แปลก
เออ
ไอเนี่ย
ฮึ
กินได้พี่ยางทั้งนั้นเลยนะ
เฮ้ยมาจะกินได้มั้งเพราะว่ามันไม่มีกินว่ะเดี๋ยว
เอาเอา
โอ้โหกินเปล่าๆ
ใบมะละกอนะจ๊ะ
ฮ่า
ฮะ
ผมดิ
ฮ่า
อร่อยอร่อย
โอ้
อ่า
อร่อย
อ่า
นี่นี่นี่
อ่า
นี่อร่อยกว่า
อ่า เปลือกมะละกอดีๆนี่เอง
เออ
เออเม็ดมะละกอ
เออ
<laughs>
อุ้ย
ผมว่าเรากินกินใบกล้วยเหมือนเดิมไอ้ใบมะม่วง
จังวะพี่น้อง
ไม่มันต้องกินพร้อมกันหรือเปล่ามันจะได้
เหมือนเดิม
เดี๋ยวเออเมื่อกี้ลอง
แซ่บพี่
เขากำลังฮิตใช่ไหม
เดี๋ยวลอง
เขาฮิตมากเลยใน TikTok อ่ะเราดูแล้วเรายังอยากกินเลย
เขาไม่ใคร
พวกที่กินอาหารอย่างเงี้ย ใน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  TikTok อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวลองดู
บางคนเขาหลอกนะเขาเคี้ยวเขาเคี้ยว
อี พีเดียวอีพีเดียว
อืม
แล้วเขาไม่กลืนนะ
อี พี เดียวตาย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววังหนึ่งกินแค่น้อยเดียวนะขมปิดนะนี่ มา <laughs> หมด
ผมบอกว่า
ถ้ากินถ้ากินน้อย
เนี่ยพี่
เอากัน
ขม
เขาเขากินเขากินเขากินเท่าพี่สำราญตอนแรกจริง
ไปกันไปกัน ไปกัน ไปกัน
ถ้ากินเยอะๆไม่ขม
เอาไปกัน
กินน้อยขม
ไม่หาว่าโอมากินนี่มา มาเถอะพี่น้อง
ๆโอ้โห
กิน กินตำกล้วยแก้มใบบักฮุง
ตัวเยอะๆตัวเยอะ
โอ้ยเหี้ย
อืมเดี๋ยว
อ๋อ
<laughs> งานดีแล้วงานดีแล้ว มาพี่น้องมันจะเป็นอะไร
อุ้ย
ตำกล้วยนี่มันก็ฝาดฝาดขมๆอยู่แล้วนะ เจอใบมะละกออีกยิ่งขมใหญ่เลย
อืม
ๆเป็นจังไหนเป็นจังไหนตบด้วยลูกชิ้นบอก
เดี๋ยวกัน
คือเดี๋ยวอธิบายความขมของใบมะละกอให้ผู้ชมฟังด้วยนะเพราะว่าทุกช่องเลยเขาไม่เคยอธิบายเลยว่าขมแบบไหนเขาบอกขมหวานหวาน
เหรอ ขมมันหวานเป็นไงวะ
เฮ้ย เขาอยู่กับตำกล้วยมันก็ขม
อืมอยู่ตำกล้วยบ่ค่อยขมแต่ว่าขั้น
เดี๋ยวรู้ว่าปกติเราเคี้ยวใบกระท่อมวะมันก็เลยไม่ขม
บ่บ่บ่ แต่ขั้นอันนี้โดดๆนะ ขมโคตร
ขมแบบ
ขม
ติดลิ้นอย่างนี้ไหม
มันขมไปทางลิ้นฟ้า
ไปทางไอตัวเพกาลิ้นฟ้า
เออไอตัวลิ้นฟ้าแบบขมสากมาเลยอ่ะ
อืมอืม คือว่าขั้น
อือหือ
ขั้นพี่น้อง เอฟ ซี กินตำบักคุงแล้วบัดนี้เผลอไปกินเม็ดมันน่ะ
เออ
เม็ดบักฮุงหั่นน่ะ
เม็ดมะกออ่ะ
อ่านั่นแหละอันนั้นเลย เนี่ย แต่ว่าคันเฮามากินแก้มกันนี่เออแอมซื้อว่ะมันตัดถ้าว่ามันตัดขมนะ
อืม
อืมมันเผ็ดกับขมมันตัดกัน
อย่างอันตรายเด้ออย่างนี้นะ ชิมก่อน
เอ้า ไม่รู้กินไปแล้วไปแล้วเปล่า
บ่ เป็นหาตอนก่อน โอ้
นี่ดีกว่า ใบมะม่วง ใบมะม่วงนะ สาใบใบมะม่วง
อืม
อืม
เข้าบ้านไม่ได้เลย
ส้มกำลังดี
เอาพี่สวัสดี
อืม
โดนปิดทางแล้ว
ส้มกำลังดีมะม่วง
เป็นไง อะไรเข้ากว่ากันระหว่างใบมะละกอกับใบมะม่วง
แต่ว่า มะม่วงอะไปด้วยกันได้ แต่มะละกอถ้าคนไม่กินไม่กินขมไม่กินลิ้นฟ้านะเรียบร้อยเลย
เออ มันคนมากินขมแล้วรส
อืม
มันขม
มันไม่เป็นขมยางเริ่มขมไม่เอาเลย
อืมมันขมมันบ่ได้ขมคือจังอัน อันบักมะละขี้นกเด้
เออ
มันบ่แม่นขมนั่นนะมันขมแบบ
มันไม่ได้ขมคือหวานนะอันนี้มันขมสากขมแบบ จับหยาบอะเขาเรียกอะไรอะ
ขม ใครว่าขั้นเคี้ยวอันนี้รสโดดแล้วไปกินน้ำนะเลี้ยวมาเลย
อ๋อ
เออเนี่ย
โอ้มันขมแย่มากเลยอะ
ผมแบบ
ขอขอขอลองหน่อยดิมัน
ผมบ่เอาหยังเลยเอาลองลองซิมเบิ่งเอา
อืมมันมันไม่ได้ขมแล้วมาหวานนะเว้ย
ขมไม่เลย
ไม่ขอขอลองกินหน่อยเคยกินเปล่าๆแล้วอ่ะ
อ๋อ บ่
จริงๆหนูเคยกินเปล่าๆแล้ว
เอาเอา
โอ้โหแต่อันนี้ใบแก่ด้วยดิ
เอา เว้ยลืมลืมลืมพี่น้องเอ้ยลืม
อืมใบอ่อนหมดแล้ว
ลืมเปิดตำ
เออถ้ากินกับต่อมอาจจะไม่ขม
เฮ้ยลูกชิ้นลูกชิ้นกุ้งเนี่ยอร่อยวะ
ว้า เอ
มันคือลูกชิ้นกุ้งมั้ยเหรอ
อ
ลูกชิ้นกุ้ง
เออ
เออ
มันคือลูกชิ้นหมูแต่ทอดออกมาจะเป็นลูกชิ้นกุ้ง
เดี๋ยว
เนี่ยถ้าสีอย่างเงี้ยเป็นลูกชิ้นกุ้ง
แปลก
มา
แปลกใจจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวบันนี้สิลองกับใบ บักม่วง
เออลองใบมะม่วงดู
บักม่วงอ่อน
โอ้ ทำมันเมี่ยงเลย เฮ้ยมันก็ไม่ไม่ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ
ไงพี่กินกับตำกล้วยไม่รู้เรื่องเลยว่ามันขมอ่ะ
ใช่กินกับตำกล้วยมันไม่รู้เรื่องเลย
เหรอ
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
มันขม
เดี๋ยวนะ บ่บ่แน่ว่าใบแก่นี่มันสิอาจสิบ่ขมแล้วก็ได้แต่ว่าใบอ่อนบางนึงหักขม
เดี๋ยวชิมใบแก่เปล่า
อะปีดอะปีดเลย
อืม
ต้องกินกับลูกมะม่วงอ่อน
เดี๋ยวสิลองกับ
อืม
ใบมะม่วง
ๆใช่
ฮะ
ใบอ่อนโคตรขมเลยใบแก่ไม่ขม
อ้าว
แม่นบ่ซั่นน่ะโอ้สมเพราะที่ว่าเห็นใน
อ้าว
TikTok เขาเจ้าเอาใบแก่มากินนั่นบ่
ใบอ่อน
ใบอ่อนบ่
เอ้า
อ๋อ
ไม่ขมใบแก่ไม่ขมเลย
อ๋อฉุนฉุน
ขมแบบพอกินได้อ่ะพี่ชอบลองไหม
อืม
อร่อยนะ
ตำกล้วยอร่อยอยู่แล้ว
ใช่ไหมมันไม่เท่าขนาดนั้นอ่ะ
เออ ใบอ่อนขมบีเลย
เออ
ใบแก่ไม่เท่าไหร่
ใบอ่อนน่าจะไอ้นี่เยอะ
ชิมชิม
แต่ใบแก่มันมีกลิ่นเหมือนยางมะกอเยอะกว่า
อ๋อ อ๋อ
ชิมตำกล้วยอย่างเดียวกันนะ
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะพอกินกับ
แต่กินกับตำกล้วยกบหมดเลย
ไม่รู้เรื่องเลย อร่อยเลย
มันนี่ก็หมดแล้วมันนี่ยอดอ่อนมันมียอดเดียวพ่อมันนี่
สูตรใหม่สูตรใหม่
แม่นบ่เอาไปเก็บมา
ใช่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 เพราะว่า
เนี่ยเหรอคือเนี่ย
อืมเออ
เด็ดมานิดหน่อยเองเหรอ
เพราะว่าถ้าเด็ดมาอีกยอดเนอโดนแม่ด่าแล้ว
มันอันนี้บ่ขมโอ้
เรากินให้ไม่ขมสิ
อืม
ก็กินหลายมันก็บ่ขมอันนี้ใบแก่มันบ่ขม
เอาก็เราจะกินให้ขมทำไมอ่ะ
เฮ้ยแต่ ลูกชิ้นอร่อยว่ะ
โอ้ยก็กินให้มันหูรสชาตินะโซเว้ย
ลูกชิ้นอร่อยเนาะ
เออ
ลูกชิ้นอร่อยมากเลย
ชิ้นอร่อยอ่ะ
ลองกินยอดลูกยอไหมเผื่อจะไม่ขม
โอ้โหอันนั้นโตขมเลยครับพี่น้อง
ไงบ้างเป็นไงบ้าง ไงบ้าง รสชาติ
เป็นไง
ไม่โอ้ไม่โอ้บ่กินขม
ขมไหม
อันนี้มันเหมือนใบไม้ธรรมดา
อ๋อ
ใช่มันออกใบไม้มันจะฝาด
ต้องกินกระทานโอต้องกินยอดอ่อน
เออกินยอดเถอะ
เอามา
ไป
กินเลยมันติดลิ้นนะดิ
ลองดู
ไปไปเก็บไปไปเก็บยอดมันไป
ติดลิ้นแล้วไปทำอะไรก็ไม่กินอะไรก็ไม่
เออนี่คือเก้าหันเอาเลยคือเก้าหันโอ้
กินเป็น
เหมือน
กินเป็นหนอนเลยกินเป็นไม้อ่อน
ยอดมันอ่ะเหมือนกินยาพาราละลายน้ำอ่ะ
อ๋อเคยกินเคยกิน
จริงปะ สวัสดีครับ
มามา
เฮ้ย
เคยเคยกินยา
อันนี้คือ
อันตำอันตำกล้วยตำกล้วย
ไม่เท่าใบอ่อน
กล้วยอะไรครับเนี่ย
กล้วย
ใบอ่อนขมหยี
ตะกล้วยตานี่
กล้วยตานีเหรอ จริงป่ะไหนลองดูใบมะกอกนี่เขาว่า
อืมหมาใจเย็นสิ
อันไหนอันไหนขมอ่อน
อันอันนี้ไม่ขมแล้วพี่
ไม่ผม
เขากินยอดกันมาหมดแล้ว
อันนู้นอะขมไม่ใช่เหรออ๋อนั่นใบมะม่วงใช่ไหม
ไม่ผมเนี่ย
เนื้อม่วง
ไม่ผม
โหกลิ่นแม่งก็กลิ่น กลิ่นไอ้นี่เลย กลิ่นมะกอก
แต่แต่มีรุ่นพี่อยู่คนนะเป็นฝรั่ง
เป็นไง
นักดนตรี แดกไบเบิลบนเวที
เป็นไง
นั่นมันหนังสือเนี่ย
เฮ้ย
คัมภีร์เนี่ย
แมนสันแมนสัน
มีข่าวพี่สำราญในแดกไบเบิลบอกพี่สำราญ
อื้อหือ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยลูก
ตำกล้วยอร่อยอ่ะ
ลูกชิ้นอร่อย
ลูกชิ้นอร่อย
ลูกชิ้นดีนะลูกชิ้นดีนะ
ให้ตาย
มาก
แต่ขันกิน
เถอะ
คุณสู้ ขันกินหลายๆกับขมอยู่นะ
อ่า
ขันกินถือไหมถือแกนมันเนี่ย
เอ้ยจริงๆกล้วยสี่ลูกก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เนี่ย กินถือแกนมันเนี่ย
อืม
ผม
ขมเหรอ
<laughs> ผม
ผม
ขันกินถือแกนมันอ่ะ
งานใหญ่อ่ะ
เนี่ยแกนกลางมันเนี่ย
อ๋อการกลางๆไม่ค่อยกินกันยามเยอะ
ผม เนี่ย ฮะ บอกเป็นหยัง
งานใหญ่ขม แต่ใบมะม่วงเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วใบมะม่วงอ่อนจิ้มน้ำพริกอร่อยมากนะ
อืม
มันได้จะออกฝาดๆหน่อยนึง
อืม
ดีมากเลยอ่ะเมนูนี้ดีนะ
อืม
อืม
กินหน้าร้อนนี่น่าจะท้องเสียกระนาวอยู่
เออ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวว่านั่นดีละ
ชิมไหมพี่โบ
ใช่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม
คือเมนูอะไรอ่ะ
ตามกล้วยเนาะ
อ่าตำกล้วยกินกับใบมะละกอพี่
ดีค่ะ
อืมแซ่
นั่นน้อง
ไม่เคยกินเลยตำกล้วยอะลองกินไหม
บแซ่บ
อืมฝาดขมคอเลยกินอะไรไม่อร่อยเลย
ไอ้เหี้ยมีใบมะม่วงด้วย
อืม
กินกับใบมะละกอ
กิน กินทุกอย่าง
เดี๋ยวนี้กินยอดไม้กันแล้วเหรอเนี่ย
ยิ่งไอ้หนอนอีกอ่ะ
โอ้โห
ยอดยอดมันตกไงยอดเงินมันตกเออกินพวกนี้
เหี้ยหนอนจะสูญพันธุ์แล้วนะ
เออ
แดกอย่างเงี้ย
ไม่บ่อยมีหนอนเลย
หนอนหนอนบอกกูกินไม่ทัน
อืม
เป็นไง
ผมเหรอ
คืน
คืน
คืนขม ดวงใจ เฮ้ยทำไมมันคืนอ่ะพี่
แซ่บปะ
มันคืนเพราะไอใบมะละกอหรือว่าคืนเพราะมะกล้วยอ่ะ
คืนเพราะใบมะกอก
เดี๋ยวลองกินกับ
ลูกชิ้นอร่อยจริงป่ะ
อ๋ออืม
มะม่วงนะ
ลูกชิ้นดีมากเลยอ่ะ
อือหือ น้องเอาจิ้มไก่ไหม
เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ลูกชิ้นอะ
ลูกชิ้นคือดีเกิน
อันนี้ทิ้งได้ไหมกินแต่ลูกชิ้น
ฮะ
อร่อย
เนี่ยครับนึงคือว่าคืนคือหยังบ่เนี่ยผม
คืนเพราะมะละกอ
อืม
ใบมะละกอ
ผมคืน อ๋อ
เนี่ยถ้ามียอดมะยมอีกหน่อยนะ
แต่กินกับ กินกับมะยมอร่อย
อืม
นั่นบ่มันจะออกฝาดๆนั่นบ่
อืม
เอ้ยไม่ใช่มะยมพี่มะม่วง
อร่อย
เออมะม่วง
เรามาฟิวชั่นกัน
คุณน่ามีมะยมเนาะ
ไม่เคยกินเลยอ่ะใบมะม่วง
เราจะฟิวชั่นกันระหว่าง มะม่วงกับมะกอ
มะม่วงอร่อย
เนี่ย ปลาร้าหนึ่งตัว
อืม
หนักๆเลย
ลูกชิ้นนี่กองเข้าไปปุ๊บมา
ใส่เข้าไป
เดี๋ยวดู
ลูกชิ้นหนึ่ง
อื้อหือ
ไม่เคยกินตำมามาไอไม่เคยกินตำกล้วยมาก่อนเลย
มัดแล้ว นี่ เอาบ่
จะบอกว่าลูกชิ้น
ไม่
อีหลีติ
ในงาน
เคยกินเลย
งานลูกชิ้นนี่คือดีมาก
ตำกล้วยอร่อยมากนะแต่จริงๆแล้วเขาจะตำให้ฉุนกว่านี้อีกนะเขาจะใส่อะไรไอ้
อืม
อืม
ไง ถ้าโดนแกนดำไปไง
จำ
นะเมกเอาลูกชิ้นไว้ข้างล่าง
อร่อย
ปลาร้าหนึ่งตัวจัดจัด
อื้อหือ
เค็มเหรอ
เฮ้ย
เต็มเลย
อืม
ว้าว
เนื้อมะม่วงนี่มันก็รู้นะพอรู้ว่าพี่ร้านกินปุ๊บมันก็ไม่ออกเลย
กินคือตูหนอนนี่เนาะ
อ๋อแน่นอน
อืม
กินเหลือจะกินกันบ่เนี่ย ตัวเอาไปปลูกขึ้นปะ
คำเมื่อกี้คือ masterpiece
กินเป็นหนอนเลยหนอนร้องเลยเนี่ย หนอนร้องไห้อ่ะ
เฮ้ยมันมันแอมเฮ้ย
แอมเออ
นอนก็นอนเถอะ
เพิ่งได้ยินคำนี้แหละ
บ่สงสารแล้ว
แต่ในนี้พี่หน่องเป็นปอบเพราะพี่หน่องยังไม่อายเลย
กินตำกล้วยต้องกินตำกล้วยต้องไอนะถ้าไม่ไอนี่ถือว่า
กล้วยมัน <clears throat> มันมัน
มันไม่ฮีน
เหลี่ยมเหลี่ยมมันหายแล้วมันไม่ฮีน
อืม
มันมันใกล้สุกอะ
กล้วยมันแก่พวกแต่คันกล้วยรุ่นๆเนี่ยไม่เหลือ
มันต้องเป็นถ้าจะให้ดีเขาบอกต้องเป็นกล้วยดิบแล้วก็เป็นกล้วยกล้วยป่ากล้วยเม็ดที่มีเม็ดอะที่เขาเรียกกล้วยตานีอะ
อืม นะ
อันนั้นโคตรฮีน ฮีนมาก
อืม
หน้าบ้านเขาทุบหัวกัน
อืม เอาพริกกัน
อีกคนจะจะเล่นสงกรานต์คนบอกไม่เล่นไม่เล่นเนี่ย
อืม
ทุบหัวกันซะแล้ว
ลูกแอมเหรอ
ลูกชิ้นคือดีอะพี่
ลูกชิ้นหมดยังอ่ะ ลูกชิ้นซื้อไหนมา
แม่ซื้อมา
จักวะ
ต้องถามแม่ลูกชิ้นอร่อยว่ะซื้อมาทอดกินน้ำจิ้มดีกว่า
อืม
เนี่ยตำกล้วยสิมีเจ้าหนึ่งมักไปซื้อกินป่าแล้ว อู้เราขายมาเป็นสิบยี่สิบปีจักเด้อ
หกสิบนะ
อืม
ไม่ตำกล้วยแต่ถ้าเผาขายทุกวันนี้ขายหกสิบนะ
สามสิบเองหับหับอะ
แต่เมนูเนี้ยสำหรับเยอะเยอะให้เป็นอันดับหนึ่งของปีนี้เลยนะ
อืม
ทำไมอ่ะ
เหรอ
เยอะว่ามันอร่อยมากเลยสำหรับเยอะ
ลูกลูกชิ้นนะ
แปลว่าคุณยังไม่ได้กินส้มตำหมูกรอบหรือว่านะปีที่แล้ววะ
ปีที่แล้วพี่สำราญ <laughs> หลังหลังช่องตำให้หน่อย
ลูกชิ้น
มันบ่แซ่บแล้วเนาะเอ้ยมันแซ่บครกแรก
ตำให้น้องแน่
ครกสองมันบ่แอมแล้ว
เราเราเราไปตำใหม่ดิเผื่อจะอร่อย
น้อง
เนี่ย
เนย
น้องอยากอีทอ่ะ
ถ้าได้กล้วยที่มันแบบว่าห่ำๆอย่างที่บอกกล้วยป่าโคตรจีนเลย
อืม
ถามต้องใส่อันนี้ด้วยป่ะใส่ข่าวด้วยป่ะ
ไข่
อะไรคะเนี่ยคำคำถามจากทางบ้านถามมาว่าเอ่อข้าวเหนียวมาวางไว้ทำไมคะ
ตะไคร้ กรอบๆครับ
แกอิ่มใช่ไหมล่ะสำราญ
ไม่น่าอิ่มแล้วสภาพเนี้ย
บ่
ไม่ใช่แกอิ่มมาก่อนแล้วแกเลยไม่กินข้าวเหนียวเลย
อืม
เฮ้ยอันนี้อร่อย ลูกชิ้นน่ะคือดีมาก
ใช่
อืม
อันนี้ใบมะม่วงอ่อนหมดแล้วใช่ไหม เล็งเราเล็งมะม่วงเบาไว้แล้วคลิปหน้าจะมะม่วงมะม่วงเบาขวานมาฝานแก้แล้ว
เฮ้ย อันนี้มะม่วงนี่ แม่ถามไปดูแต่ลูกมันเล็ก
อ่านั่นแหละ
ลองต้นทุน
ลูกชิ้นว่ะ
กินแต่ลูกชิ้น
ลูกชิ้นอร่อย
พี่น้อง request แล้วเนี่ยว่าว่าต้อง
กินแต่ลูกชิ้นค่ะคุณพี่
โอ้
พี่น้อง request ว่าอยากกินลูกชิ้น
ย จงให้แน่ ลูกนึงหาน่ะ บ่ได้กินมีแม่
ตอนนี้เขาจะกลายเป็นผักไอ้นี่แล้วนะสัตว์กินพืชแล้วนะเขาไม่ได้มีเนื้อกินแล้วนะ
กินผักแข็งแรง
ลูกสิ้น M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  อายุหันแหละแต่บ่เหลือให้กูนี่แม่
นะก็ไปกินเองของเขาแหละ
โอ้ย
ห้ามเขาหน่อยเขาตีกันแล้ว
เนี่ย
อุตส่าห์เลี้ยงก็ได้ลูกนึงหันน่ะเลี้ยงไว้ถ้า
ฟังไม่รู้เรื่องเลย จะห้ามยังไง
เล็งเล็งไว้ไม่ไม่
เขา
เอาไว้ให้
ได้กิน
บอกว่าเขาเล็งไว้ลูกนึง
นี่
อ๋อคือคือพี่หน่องยังกินหมดเลย
เออเขาไม่ได้กิน
ก็มันเหลือจะลูกนึงเนี่ยน่ะ
เออ
อุตส่าห์ไว้ถ้าเออถ้าเอากินแก้เผ็ดแน่จักหน่อย
ของอร่อยทีหลังกินก่อนดิใครจะเก็บไปกินทีหลังเอ้า
กระจงมาให้อ้ายแน่ให้พี่ให้น้องแน่มันกินผู้เดียว
อื มมาจงมาจงอ่ะ
โอ้ยเอาข้าวเหนียวก็ได้สนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าจะกินก้อนสนะ
อืม
อืม
โล่งเลย กินตำกล้วยโล่งจมูก ไร้ไข้
แต่คันเด็กกล้วยที่ว่า รุ่นรุ่นก็นี่สิ ที่แอมกว่านี้เหรอแอมกว่านี้หลาย
มันจะฮีนกว่านี้นะ
อืม
จะฮีนจะฉุนเลยแหละ
อืม
แล้วเวลาแบบกินตำกล้วยเสร็จนี้มันท้องผูกกันไหมหรือว่าไม่ไม่
ไม่เป็นนะ
บอกนะ
อยากกินเยอะอยากกินเยอะ
ผมไม่เป็น
โอเป็นแบบ
อยากกินเยอะลูกชิ้นอ่ะเพื่อนไม่ได้กิน
ตอน
ไม
จำได้ว่า
่
<laughs>
จำได้ว่ารสชาติตำกล้วยครั้งแรกที่เคยกินในชีวิตอะตอนเด็กๆอะ
สำสำลัก
มัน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 จะเหมือนเขาจะสับเป็นละเอียดละเอียดแล้วก็ตำแบบละไอแหลกเลยอะคนคนมากๆก็ไม่ค่อยได้กินรู้สึกวันนั้นมันฝาดกว่าวันเนี้ย
แล้ววันนั้นที่พี่สำราญเขาตามให้กินอะไปอยู่ไหนมา เออวันนั้นฟาดกว่าใช่
กล้วยมันดิบกว่าไง
ใช่วันนั้นฟาดกว่า
อืม
แกได้กล้วยดิบมาเลยมั้งวันนั้นน่ะเหลี่ยมๆมาเลยมั้ง
แต่เยอะชอบกล้วยประมาณเนี้ย
มา
ไม่มีอีกเห็นอยู่
กล้วยต้องเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆมาเลย
แต่เยอะชอบอันนี้นะเยอะว่ามันแบบยังมีความแบบความนุ่มความอะไรอย่างเงี้ยอยู่
อันนี้มันออกหวานแล้วนะ เออมันออกหวานแล้วนะที่จริงมันต้องฮีนมาเลย
ไม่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 กวาดขนาดนั้น
อันนี้กล้วยมันไก่ชุกแล้ว
อืม
ไมโครเวฟใส่แก้วได้
เหลี่ยมมันไม่เนี่ยไง
อืม หัวใจน้อง
โอ้ยแซ่บ
พี่สำราญบอกว่าไม่ค่อยหิวนะนะคะเนี่ยต้นคลิปเนี่ย
ไม่ค่อยหิวไม่ค่อยหิว
ประเทศไหนจะกินลูกชิ้นมาให้กันกินด้วย
หุยเอาอีกแล้วครับ
กินหมดน้อง
เป็นเมนูที่แซ่บนะครับทุกคน
อืมลูกชิ้นฮะนะ
ลูกชิ้นเนี่ยสุดยอดเลย number one
เออด้วย จงให้กินแน่กับบ่ได้เว้ย อืม
อ่า
อยาก อืม อืม
อ่ะโอเค
โอเคตัวกินลูกชิ้นหมดแล้วเนาะ
โอ้ยบ่นแล้วอ่ะ
ไม่โอเคไม่โอเค
เออ เป็นอะไรอ่ะ
เป็นเอานี้แหละ
หิวอยู่บ่
บอ
บ่รอบหน้าบ่ตามให้กินแล้วลูกชิ้นลูกชิ้นรอบหน้าบ่ต้องทอดมาเด้อ
มันก็ยังหิวอยู่อ่ะทอดลูกชิ้นกินดีกว่า
บ่ทอด ต้องทอดไหม
ไปทอดลูกชิ้นกิน
เออ
โอ้เผ็ดไง
เออ
เห็นมันส่งเมล
เจ็ด
เพิ่งจะเผ็ดเนี่ย
มา
เฮ้ยกินหมดแล้วเนี่ยพอสิบนาทีไปเนี่ยบ่ทันฮอดเลยสิบนาทีเลยเนี่ย
ฮะ
ถึงแล้วสิบสี่นาทีแล้ว
อุ้ยคือเร็วแต่ว่า
เออ
หมอข้าวเดียวไหมคือจังแบบตอนแรกคือเบิ่งว่ามันหลายที่จริงแบบ คือแบบเบิ่งเบิ่งสีสันบ่
ร้องไห้ทำไมล่ะร้องไห้ทำไม
บ่ บ่บ่น่าสิแซ่บบ่น่าสิแอมมันนะ
เออ มันแสบ
อืมพอให้ลงถาดแค่นั้นแหละจำเอาจำเอาบัดนี้
โอ้ย แสบแสบแสบอยู่
ปันบ่เคยอยากเอ้ยกันปันบ่เคยกินกันนี่ไหม
นิ้วอะ
โอ้บอกค่อยอยากอะไม่ไม่ไม่ค่อยหิวเลย
นิ้ว
เออ
โอ
แบบ
น้อย
้
ซื้อมาแบกไปไมโครเวฟ
ใจลูกชิ้นบ่ได้กิน
เอ้ย
เฮ้ย ตัว
อ่ะโอเคไปดีกว่าป่ะ
มา มาพี่น้องกันมักคลิปอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนจากกันก็ไม่มีอย่างไรฝากไว้คือเก่ามักสำราญน้อยๆแต่ให้มักดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ มากบอ
บ่มัก
เอ้
ลูกสิ้นกูอยู่ไส
ย
ลูกสิ้นกู
เฮ้ย
เฮ้ย
ทะเลาะกันเรื่องลูกชิ้น